อหัง ภันเต สัมพหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัชชิง อาปัตติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ ลัตติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ อาปัตติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ รัตติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ อาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ลัตติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสหังภันเตสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจามิ อหังภันเตสัมพหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัชชิง อาปัตติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ ลัตติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ อาปัตติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ ลัตติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ อาปัตติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ลัตติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสหังทุติยัมปิภันเตสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจามิ อหังภันเตสัมพหุลาสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัชชิง อาปติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ ลัตติปริยันตังเอกจังชานามิเอกจังนะชานามิ อาปติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ ลัตติปริยันตังเอกจังสรามิเอกจังนะสรามิ อาปติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก ลัตติปริยันเตเอกเจเวมติโกเอกเจนิเพมติโก โสหังตติยัมปิภันเตสังฆังตาสังอาปัตตินังสุทธันตปริวาสังยาจามิ